ค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับตัวคุณการอ่านไพ่เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ ถ้าตรงกับชีวิตของใครคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายให้แม่ด้วยนะคะ จากไพ่ใบแรกนะคะไพ่สามดาว ไพ่ปัญหาของเรื่องของความรัก หรือบุคคลที่เป็นเข้ามาเป็นตัวกลางแทรกแซงความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะคะ มันเป็นไพ่รักสามเศร้าเราสามคน มันเป็นปัญหาของมือที่สาม นะคะ ที่เข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้นะคะ จากไพ่ใบแรก ไพ่ใบที่สองแม่มองว่าตัวคุณ ค่อนข้างที่จะ หาทางแก้ปัญหาไม่ได้ ในการที่มีปัญหาในเรื่องของมือที่สาม หรือบุคคลที่เข้ามาแทรกแซงความรักของตัวคุณนะคะทำให้แฟนของคุณ เลือกที่จะปิดกั้นคุณ แล้วเลือกที่จะไปให้ความสำคัญกับอีกคนหนึ่งมากกว่า นะคะ หรือ คนของคุณแฟนของคุณอาจจะมีการปิดกั้น หรืออาจจะมีการบล็อกคุณไปแล้วก็ได้ นะคะ จากไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สามค่ะ แม่มองว่า สถานการณ์ความรักของคุณที่มีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงความรักของคุณครั้งนี้ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ หรือเรื่องปัญหาของเรื่องของการเงินที่มือที่สามต้องการเรื่องของประโยชน์ หรือตัวแฟนของคุณต้องการเงินหรือผลประโยชน์จากมือที่สาม นะคะ เกิดจากความรักไหมแม่มองไม่เห็นในเรื่องของความรัก แต่เป็นเรื่องของการเงินและผลประโยชน์ซะส่วนใหญ่นะคะจากไพ่ใบที่สาม ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินจริงๆด้วยนะคะ เพราะไพ่ใบที่สี่บอกว่าเป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับมือที่สาม เพราะว่าผลประโยชน์นะคะ ความจริงใจกับมือที่สาม ถามว่ามีไหม ค่ะแม่มองเป็นผลประโยชน์มากกว่า จากการที่คนของเรานะคะ เลือกที่จะเอาเงินหรือผลประโยชน์กับมือที่สาม นะคะ แต่ความรู้สึกยังไงก็แล้วแต่ที่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย แม่มองเห็นความเจ็บปวดของตัวคุณเอง ที่คุณถูกแทงข้างหลัง ที่คุณ ถูกคนของคุณหักหลัง นะคะ มันคือความเจ็บปวด ที่ไม่สามารถที่จะให้อภัยหรือให้โอกาสคนคนหนึ่งได้สำหรับตัวคุณเองที่คุณคิดแบบนั้น นะคะ แม่ขออีกหนึ่งใบนะคะ จากไพ่บทสรุป ยังไงค่ะ แฟนของคุณ ก็ยังจะกลับมาหาคุณอยู่ดีนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ คนรักเก่า กลับมานะคะ ฉะนั้นคุณต้องรอค่ะ